คุณเคยพบเจอใครที่บางครั้งพูดเหมือนเป็นอีกคนหนึ่ง ใช้ชื่ออื่น หรือแสดงท่าทีที่ต่างไปจากคนที่คุณเคยรู้จักไหมคะ นี่อาจไม่ใช่การแสดง แต่มันคือโรคทางจิตที่เรียกว่า โรคหลายอัตลักษณ์ หรือ Dissociative Identity Disorder ค่ะ ในละครไทยเรื่องล่า ตัวละครมธุสร เธอได้สร้างบุคลิกใหม่ชื่อรุ้งขึ้นมา และยังมีอีกหลายบุคลิกที่เธอได้สร้างขึ้นมา เพื่อรับมือกับความเจ็บปวดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศของเธอ ตัวตนที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่แค่การแสดงออก แต่คือกลไกของจิตใจในการปกป้องตัวเองของเธอ จากละครไทยเรื่องล่าเป็นตัวอย่างของโรคหลายอัตลักษณ์ ซึ่งโรคหลายอัตลักษณ์คือโรคที่บุคคลมีมากกว่าหนึ่งบุคลิกในร่างเดียว แต่ละบุคลิกจะแยกขาดจากกัน และผลัดกันควบคุมอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม สาเหตุหลักของโรคหลายอัตลักษณ์มักเกิดจากการเผชิญเหตุการณ์รุนแรงในวัยเด็ก เช่นการถูกทำร้ายหรือถูกล่วงละเมิด สมองจึงได้สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เพื่อปกป้องตัวเองจากความทรงจำที่เจ็บปวด
ลักษณะของผู้ป่วยโรคหลายอัตลักษณ์ ผู้ป่วยมักมีตัวตนหลักและตัวตนรองอีกหลายบุคลิก บางคนอาจมีมากถึง 100 ตัวตน โดยแต่ละตัวตนอาจมีเพศ อายุ หรือบุคลิกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเมื่อบุคลิกเปลี่ยนไป ผู้ป่วยอาจจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย และอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เช่น รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเด็ก หรือรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น
การรักษาหลักของโรคหลายอัตลักษณ์คือการทำจิตบำบัด เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจความทรงจำที่ถูกตัดขาด และเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง แม้จะยังไม่มียารักษาโดยตรง แต่การดูแลอย่างต่อเนื่องสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจจากคนรอบข้าง เพราะการยอมรับคือก้าวแรกของการเยียวยา หากคุณสงสัยว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดมีอาการ ควรได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เราไม่ควรตัดสินจากแค่สิ่งที่เห็น เพราะอาจจะเป็นการตีตราโดยไม่จำเป็น การช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้เข้าถึงการดูแลที่เหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ